หมายกำหนดการของ Luna Classic จะมีการเปิดตัวโปรเจกต์ที่ชื่อว่า TERRA Classic DEX นะครับ ตรงนี้จะมีการเปิดเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ Luna Classic ด้วยกัน เนื่องจากชุมชนนะครับ ก็พยายามที่จะเร่งนะ ในตอนนี้เรื่องของ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Tax Burn คือมีการผลักดันอย่างเต็มที่ อันนี้คือข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งสามเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งทาง อ่า Validator ของ TERRA Classic ตอนนี้ตอบปฏิเสธนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Tax Burn เนี่ย เขายังไม่ได้อยากใช้นะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีการประกาศผลนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาที่จะเปิดตัว DEX เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ DEX เสร็จแล้วนะครับ ยังมีการทดสอบระบบอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารอ Official ในการเปิดตัวเมื่อประมาณคลิปหรือสองคลิปที่แล้วที่ผมบอกไป ดังนั้นตอนนี้ก็มีการออกมานะครับว่า DEX นะครับ จะรับประกันนะครับในเรื่องของการเผา เขาจะเชื่อว่าไอ้จำนวนที่คนที่จะเข้ามาใช้ในเครือข่ายของ TERRA Classic DEX นะครับ จะมีจำนวนมาก และเขาจะมีความเซอร์ไพรส์พิเศษเองนะครับ ที่จะทำให้เหรียญเนี่ยถูกเผาเป็นจำนวนมากเอง หลายพัน หลายหมื่นล้านเหรียญ หลายพันล้านเหรียญนะครับ จะถูกเผาได้เร็วขึ้นนะครับ ฉะนั้นเขาจะมีโครงการแล้วมีโปรเจกต์ที่อยู่ใน DEX นะครับ เพื่อจะเร่งเองโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งเผาอีกต่อไป ซึ่งผมก็ยังเชื่อนะครับว่าในยุคต่อไปเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องเร่งเผาแล้วนะครับ รออ่านโยบายอีกทีนะครับ กับในช่วงเพดานที่มันตันนะครับ หมายความว่าเขาตอนนี้ผมว่าเขากำลังรอหนึ่งคือ DEX สองคือ บี ที ซี นะครับ ว่า บี ที ซี จะขึ้นเท่าไหร่ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งให้ราคาของ Luna Classic ไปตาม ไปตามมูลค่าของมันนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกล่าวอะไรเยอะปีนี้ ดู บี ที ซี ไว้นะครับ ว่า บี ที ซี จะไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ แม้แต่รัฐรัฐเท็กซัสเอง ยอมรับ Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยในการเป็นสกุลเงิน มีเรื่องของภาษีเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นจะมีอีกหลายรัฐนะครับ แล้วก็อีกหลายประเทศของอเมริกาใต้เนี่ย จะใช้ Bitcoin เป็นสกุลเงินสำรองด้วยนะครับ หรือเป็นสกุลเงินหลักด้วย อย่างเอลซัลวาดอร์นะครับ และอย่างที่เราเห็นนะนะ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับทาง อ่า Terra นะครับเขาก็กำลังรอของ Bitcoin อยู่นะครับเราก็รอเรื่องของ DEX เขาเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษนะครับในการเผาแล้วการเผา อ่าที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเนี่ยผมว่ามีอีกนะครับและจะเป็นช่วงที่ เขากำลังใช้นะครับว่าเพดานของ Market Cap เนี่ยของ บี ที ซี จะไปตันที่เท่าไหร่ ผมว่าว่าไอ้จำนวนการเผาเนี่ยจะไปใช้ที่หลักนะครับเพราะตอนนี้เผาไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเราก็ราคาของ Luna Classic กับอุปทานก็โอเคละ นะครับค่อยๆให้มันไปละกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีเยอะอยู่แต่ว่า ราคาเนี่ย นะครับมันก็ไปได้แหละนะครับถ้าเกิด บี ที ซี มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ บี ที ซี เนี่ยก็มีแนวโน้มขึ้นหลักแสนหลักสองแสนเลย ดอลนะครับก็คือคือสามารถ จะไปได้ต่อนะครับฉะนั้นเขาเลยปฏิเสธนะครับการเผา ศูนย์จุดแปด เปอร์เซ็นต์ tax burn นะครับโดยที่ชุมชนเนี่ยก็ยังมีการนำเสนอนะถ้าเกิดไม่ใช้ ศูนย์จุดแปด กลับมาใช้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ tax burn ก่อนได้ไหมพออุปทานเหลือประมาณสี่ล้านล้านหรือห้าล้านล้านน่ะนะครับโดยครบถ้วนเนี่ย น่าจะประมาณสี่ล้านล้านนะนะ ค่อยกลับมาใช้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ tax burn ต่อต่ออีกนะครับซึ่ง Validator ก็ปฏิเสธนะซึ่งก็ต้องอยู่ที่ ผลโหวตนะครับออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อจะทำให้ราคาของ Luna Classic ไปต่อตอนนี้นะครับส่วนตัวผมอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับรอ บี ที ซี ก่อน บี ที ซี ไปเท่าไหร่ แล้วค่อยมา เราค่อยมาวางแผนกันอีกทีนะครับว่า Luna เนี่ย จะทำยังไงด้วยนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับก็เป็นการประสานงานนะครับของคุณ Rex Horizon ก็ได้มาออกนโยบายตรงนี้นะครับว่า DEX เนี่ยจะช่วยในการเผา โอเคโดยข้อมูลทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna นะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจในการ เทรดนะครับรายวัน แล้วก็เรื่องของ Spot Future Margin มาติดตามข่าวในช่องนี้คือ Mission New Moon VIP นะครับก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด Spot Future และอย่างอื่นอีกนะครับสนใจมาพูดคุยด้วยกันได้อยากหารายได้รายวันจากตลาดคริปโตนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ตลาดคริปโตจะ สามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะจะเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้น วันนี้เราก็ไปติดตามด้วยกันนะครับลิงก์อยู่ใต้กลุ่มนี้เป็นลิงก์แรกนะครับ